สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ ผมจะพูดถึง การแสดงผลลัพธ์ของการวิเคราะห์และออกแบบใน DON_Truss นะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่ม แถบเครื่องมือกลุ่มนี้นะฮะ ก็จะอธิบาย ในเชิงปฏิบัติเลยนะก็ลองคำนวณดูเลย จะได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมติเราใช้โครง แบบนี้นะฮะ แล้วก็เลือกเหล็กรูปพรรณ เลือกแบบ ชนิดเดียวกันทุกชิ้นส่วนนะฮะ สมมติเลือกเป็นเหล็ก รางน้ำนะครับ เลือกแบบ ขนาดที่เหมาะสม นะ พอคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผลลัพธ์นะเริ่มต้นนะจากซ้ายไปขวานะเริ่มที่ระยะเคลื่อนตัวนะฮะ ก็เป็นผลลัพธ์เชิงวิเคราะห์ แต่ตัวนี้ระยะเคลื่อนตัวขึ้นอยู่กับขนาดที่เราคำนวณได้ด้วยนะฮะ ว่ามีแอเรียเท่าไหร่ นะครับ แรงภายในชิ้นส่วนนะแรงภายในชิ้นส่วน ก็เป็นแรงดึงหรือแรงอัดแม็กที่เท่าไหร่ แรงปฏิกิริยานะฮะได้ค่าเท่าไหร่ตรงนี้ดูกราฟิกอาจจะชัดขึ้นนะฮะ แม็กตรงไหนนะครับ กราฟิก อันแรกก็เป็น ระยะเคลื่อนตัว แรงภายในชิ้นส่วนนะแรงปฏิกิริยา แล้วก็อีกอันนึงคือขนาดหน้าตัดนะครับ กลุ่มแรกก็จะเป็นในเชิงวิเคราะห์นะฮะเชิงวิเคราะห์ ส่วนกลุ่มต่อมา ตัวนี้รายการคำนวณน้ำหนักบรรทุกที่จุดต่อนะครับ จะแสดงผลในกรณีที่ใช้ การป้อนข้อมูลแบบตัวช่วยนะฮะ ก็แสดงให้เห็น ต่อมาเป็นกลุ่มของการออกแบบแล้วนะครับ กลุ่มแรกตัวแรก ขนาดหน้าตัดและรอยเชื่อมนะฮะ แสดงผลอะไรบ้างนะฮะ การแสดงผลแบ่งออกเป็น2แบบนะฮะแบบเรียงตามลำดับชิ้นส่วน นะครับกับเรียงตามรูปแบบชิ้นส่วน นะเราเลือกได้นะครับ แต่ละชิ้นนะจะบอกว่ารูปแบบมันคือมันเป็นชิ้นส่วนอะไร นอน ตั้งหรือเอียงนะครับความยาวเท่าไหร่ ขนาดหน้าตัดเท่าไหร่ในกรณีนี้เราใช้ชนิดเดียวกันนะขนาดเดียวกันนะเขาบอกชิ้นส่วนควบคุมหมายความว่า DON_Truss เนี่ยในกรณีที่ใช้ขนาดหน้าตัดเดียวกันเนี่ยคือขนาดที่เหมาะสมเนี่ย เราใช้ชิ้นไหนมาวิเคราะห์นะในกรณีนี้ก็คือชิ้นที่1นะครับ แรง P คือแรงภายในที่เกิดขึ้นนะครับ P allow คือแรงที่ยอมให้ P ส่วน P allow แรงภายในที่เกิดขึ้นหารแรง ที่ยอมให้เนี่ย แรงที่ยอมให้จะต้องมากกว่านะเพราะฉะนั้นหารแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน1ต้องไม่เกิน1แรงที่เกิดขึ้นนะหารแรงที่ยอมให้ต้องไม่เกิน1แรงที่ยอมให้จะต้องมากกว่าแรงที่เกิดขึ้น ก็จะบ่งบอกให้นะ ขนาดการเชื่อมนะครับ ของแต่ละชิ้นความยาวรอยเชื่อมของแต่ละชิ้น แล้วก็จะบอกค่าระยะแอ่นสูงสุดเทียบกับค่าที่ยอมให้นะฮะ ค่าที่ยอมให้ก็คือตามตัวเลือกนะครับ ว่าเราใช้เท่าไหร่ L ส่วนเท่าไหร่ในกรณีนี้ใช้ L ส่วน360ถ้าคิดว่ามากไปเราก็เปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตาราง แสดงขนาด หน้าตัดนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรอยเชื่อมนะขนาดการเชื่อมความยาวรอยเชื่อม แล้วก็มีค่าต่างๆที่ ทำให้วิศวกรเนี่ยมั่นใจนะในการออกแบบของ DON_Truss นะครับ ตัวต่อมาคือ รายการคำนวณนะฮะอันนี้ก็ทำให้วิศวกรเนี่ยมั่นใจขึ้นนะครับว่า DON_Truss เนี่ยคำนวณออกมาอย่างไรนะครับแล้วก็ในกรณีพิเศษชิ้นบางชิ้นถ้ามันพิเศษออกไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีการคำนวณ บางอย่างที่เพิ่มมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะฮะ ก็วิศวกรสามารถที่จะเช็คได้แล้วก็ ดูได้ว่า ถ้าในกรณีพิเศษเนี่ยเราจะต้องเช็คอะไรเพิ่มอย่างเงี้ย DON_Truss จะไล่ให้เลยนะครับว่าชิ้นส่วนที่1เนี่ยมันเป็น คือ เช็คทุกชิ้นได้เลยนะครับ เรื่องแต่ชิ้นส่วนที่1ไล่ไป2 3นะเป็นแรงดึงหรือเป็นแรงอัดก็จะบอกเลยนะฮะ อันนี้แรงดึงนะครับ แรงอัดนะอะไรพวกนี้นะรูปแบบการคำนวณก็จะต่างกัน ตามมาตรฐานการออกแบบนะครับ หรือเราจะเลือกดูได้เลยนะว่าเราจะดูชิ้นที่เท่าไหร่เราก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์แบบรายการคำนวณ เสร็จแล้ว3ปุ่มถัดมาเป็นเรื่องของการถอดวัสดุนะครับ ถอดวัสดุ ปุ่มแรกเนี่ยแสดงเป็นตารางคือว่าในแต่ละชิ้นเนี่ย ขนาดหน้าตัดเท่าไหร่ พอได้ขนาดหน้าตัดเนี่ยชนิดขนาดหน้าตัดเราจะได้น้ำหนัก ตามมาตรฐาน ของเหล็กนะ ความยาวแต่ละชิ้นเท่าไหร่ พอเรารู้น้ำหนักต่อเมตรรู้ความยาวเราจะรู้น้ำหนักรวมในชิ้นนั้นนะฮะ ในชิ้นนั้น การแสดงในตารางเนี่ยแสดงให้ดู2แบบคือเรียงตามลำดับหมายเลขชิ้นส่วนกับเรียงตามลำดับ รูปแบบชิ้นส่วนนะเอียงแล้วก็มานอนเอียง เอียงในกรณีนี้ไม่มีตั้งนะก็จะไม่เห็นตั้ง นะถ้ามีตั้งก็จะมีตั้งออกมาด้วยนะครับ ก็แสดงนะฮะความยาวน้ำหนักรวม ซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ย การตัดเหล็กนะก็จะง่ายขึ้นนะในแต่ละชิ้นมัน ใช้มีความยาวเท่าไหร่ หรือเวลาไปสั่งเหล็กนะครับ เราก็จะสามารถประมาณราคาได้ ซึ่งจะมีเมนู สรุปนะฮะสรุปใน1โครงหลังคานะ ใช้เหล็กเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ชิ้นส่วนเอียงใช้เท่าไหร่ ตั้งในนี้ไม่มีนะนอนใช้เท่าไหร่ นะครับ แล้วชิ้นส่วนเอียงเนี่ย มีความยาวที่ต่างกันกี่แบบนะก็จะบอกหมดเลยนะ แล้วความยาวนั้นๆเนี่ยมีกี่ชิ้นก็จะบอกด้วยนั้นมันก็จะทำให้การตัดเหล็กเนี่ย ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การสั่งเหล็กก็จะ ดีขึ้น โดยเฉพาะถ้าเราสั่งเหล็กทั้งหมดนะฮะก็คือมีกี่โครง ก็จะมีสรุปตามจำนวนโครงให้แล้วจำนวนโครงนี่5โครงสมมุตินะ ก็จะสรุปรวมทั้งหมดนะของ โปรเจกต์นั้นๆนะครับ สามารถที่จะไปประมาณราคาได้เลย ตัดเหล็กอะไรได้เลยนะครับ ก็ ส่วนการแสดงผลลัพธ์ ของ DON_Truss ก็จะจบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ